เดี๋ยวเดี๋ยว
mu-X รุ่นนี้ปีอะไรครับ สองพันสิบเจ็ด โรงงานก็คือ สี่คูณสี่ Traction Control ไม่มี Limited Slip นะครับ คันนี้เจ้าของคุณเดียมา สามรอบ สามรอบแล้วเนาะ รอบแรกมาด้วย Traction Control บันไดแตกไปแล้ว นะครับ มาใหม่อีกด้วยเปลี่ยนบันไดแล้วก็เป็นอะไรนะตอนนั้น Limited เต็ดธรรมดา ใส่เต็ดเพิ่มเข้าไปอีก ตอนนี้ไปเสริมเต็ดขึ้นไปอีก
แต่งเต็มอะไรเทอร์โบเหรอ
เป็น Modify เต็ดเข้าไปอีก
โมโนมันทำเอง
ตอนนี้จะสู้ด้วยอะไรครับ
สอง S
อ่า สอง เอส
เปิด traction
สองเอสเปิด traction
ต้องพับต้องพับเปิดแล้วไปวางลง
มันก็ทำงานร่วมกับเต็ด ใช่ป่ะ สอง เอส เปิด traction มันก็ต้องทำงานร่วมกับเต็ด เพราะว่าเขาไป modify เต็ดมา ไปใส่เสริม
เต็มโอ้โห diff lock เลย
อันนี้คือเปิด traction แล้วก็เต็ด มันทำงานร่วมกันปะ จะลองจะลองปิด traction สู้ด้วยเต็ดอ่ะมา ลูกเล่นเยอะนะ
เราลองแต่
เดี๋ยวงวดหน้ามา diff แน่เลย
<laughs> สงสัยเขาวหน้าต้องจะดิฟแน่เลย
ลอง diff เลยเนี่ย
ต้องมาครั้งที่สี่ เอาเอาเลยจะเอาอะไร ก็มันไม่ไป
ไม่ไปแล้ว
จมฝั่งนู้นก็จมครับ
เต็ดร้อยไหมครับ
ต่อไปมันก็จะขุดตัวเอง ต่อไปเป็นอะไรซีเอส
โมเต็ดร้อยหรือเปล่านี่ครับนี่
ซี แอลเลยนะ
อ่ะ ซีแอล
L L
เลย ซี แอล สู้ด้วยอะไร
สู้ด้วย
เต็ด
เนี่ย
หรือ traction อย่างเดียว
มัน
เต็ด เอาไง เอาอะไร
หมดเล่นแล้ว
ซี แอล มันจะปิด
ซี แอล จะปิด traction
อี เอส ซี
ปิด อี เอส ซี
เปิด traction
ทางเรียบ
เต็ดร้อยแล้วก็จะ
อ่า
แต่ traction จะเปิดกดปิดอีกทีห้าวิได้ไหม
ล็อก ก็มันจะร้อยอยู่ตลอดเวลามันจะขับไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ตอนนี้กดปุ่มลื่นถลายห้าวินาทีจะขึ้นไฟดวงที่สองขึ้นมา
ที ซี เอส off
โทษทีครับ
ตลอด
คือ diff lock ซี
ข้างบนครับอ๋อ tcs อ่า
เอส off
ที ซี เอส
tcs off ไม่
แล้วก็ อี เอส ซี off
อี เอส ซี ก็ off
ก็คือใช้ limited ข้างหลังอย่างเดียว
ก็คือปิดหมด เล่นด้วยสี่ slow เต็ดหลังครับ
ช่วงที่มันกำลังสู้อ่ะล้อมันหลุดล้อหลัง หลุดหลุดกับที่ แล้วข้างนู้น
ลงล่องไม่ไปไหนเลย
ข้างนู้นไม่รู้ใช่ไหม
ก็คือสถานการณ์นี้เต็ดมันไม่พอ
ครับ
นะครับ ถ้าเป็น diff มันมันก็จะเดินนะครับ ต่อมาเรียกอาวุธอะไรครับ อาวุธเยอะนะ
ช่าง
แท็ก อะไรนะ
วินครับ
เออเหลือสุดท้ายคือวินครับเหลือสุดท้ายคือวินเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีติดมาแล้วติดมา
เดี๋ยวสุดท้ายคือวินเดี๋ยวอะไร
แต่ต้นไม้อยู่นู่นเลยนะ สี่ slow traction control อ๋อ จะสู้ไหมอ่ะสู้อีกนิดนึง
ล้อหน้าไม่ขยับเลย ร้อนมากไม่หมุนเลยอ่ะ ดูดิ
พอแล้ว วิธีการคือ limited slip เนี่ยมันไม่เหมือน diff lock มันต้องใช้แรงเคลื่อนเพราะฉะนั้นเคลื่อนสู้ครับ เดี๋ยวมางวดหน้าเขาจะใส่ diff มาละ
ดิฟหน้าครับดิฟหน้า air rocker ครับผม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่
Limited slip มันคือ
จริงๆเขาต้องไปใส่แอร์หน้าเพราะรุ่นนี้มี free lock
ข้างหลังไม่ต้องมีการบังคับให้มันทำมันจะทำอัตโนมัติปล่อยมันทำงานใช่ limited limited slip คือ
มี free lock นี่จะเหมือนบกเลย เขาจะลูก เล่นได้ หลังเต็ด
การ ทำงานของมันเองแต่ถ้าเกิด diff lock กับ air rocker อย่างบกมันคือสั่งการเราสั่งให้มันทำ
รุ่นนี้นะครับในเมื่อเจ้าของเขาใส่เต็ดหลังมาแล้วเสียดายและรุ่นนี้ยังมี free lock hub link อ่ะที่เล่นได้ด้วยเหมือน Sport Rider บกนะครับเขาสามารถไปใส่ air rocker หน้าแล้วจะเป็นเหมือนบกเลย ข้างหลังสู้ด้วยเต็ด ทำไมเขายังมีเต็ดอยู่แล้วไม่โมเต็ดเต็ดนี่มันไม่ขาดครับ diff lock เนี่ยสู้มากๆเช่นล้อคุณข้างหนึ่งคุณไปขัดหินอยู่นะ แล้วหินเป็นแง่งเลยนะล้อนี้มันไม่หมุนเลยนะ แต่ล้อนี้หมุนลอยนะเพลาหมุนเลยนะ เชื่ออะไรเกิดขึ้นครับมันหมุนครับ เพลาหมุนครับแต่ล้อมันไม่ยอมไปครับ มันไม่มีคำว่าสลิปครับไม่มีคำว่าลื่น
ขาด ขาดเลย
เพลาขาดครับ เพลาขาดครับ diff lock คืออาวุธสองคม นะครับ ไม่งั้นโรงงานเขาใส่หน้าหลังมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจก็ไปฟ้องค่ายรถอีกนะครับ ว่า ทำไมเพลาขาดง่าย นะครับทำไมเพลาขาดง่ายเพราะฉะนั้น เขาจึงต้องมีคำว่าสลิปเข้ามาให้นะครับ
กับ กับล้อหลังเอาเร็ว
เอาลืม
ล้อหน้าไม่มี
ครับ
อ่าเมื่อกี้สามห้าลงมาแล้ว
ตอนนี้เป็นขับอะไรครับขับ สี่
L
สี่ แอล สู้ด้วยเต็ด
ก็ดูดูดูปีล็อกกัน
เดี๋ยวดูพี่ล็อกกัน
มีอาวุธเยอะไปกันนี่เลย
อาวุธเยอะก็จะงงๆหน่อย
มีล็อกไฟฟ้ามีขายไหมครับ
เออเราใช้แบบบิดดีกว่าครับเพราะว่ามันมันมันห้ามด้วยตัวเองได้ถ้าเป็นออโต้เนี่ยเราจะ
แรงกว่า
เวลาเราใส่ air lock หน้าเหมือนผมมันสามารถเลือกล้อได้ด้วย ผมขับล้อเดียวข้างหน้าก็ได้กันเพลาขาด ทำได้อีก
กับสามล้อก็ได้
ได้ อันนี้คือขับเคลื่อนเท่าไหร่ครับ
L
สี่ แอล เป็ด เป็ด traction
ปิด จะเครื่องเปิด อี เอส ซี ปิด
โอเคอะไรวะงงเว้ย โอเค
ถ้า สี่ แอล มันจะบังคับปิด อี เอส ซี
อืม
อ่าถูกต้องครับ อี เอส ซี ปิดอยู่แล้ว traction เปิด traction เปิด กับ limited คู่กันโอเค
นี่ limited แต่งนะเนี่ย
แล้วก็ติดแต่งด้วย
เริ่มเริ่ม
เมื่อกี้รอบแรกเขาลืมบิดฟรีครับ ไป
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวได้มามาโอ้โหไปได้ไปได้
นิ่มๆเลย
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้โอ้โห
นิ่มๆเลยไม่ไปไหนเลย
โอ้โหเมื่อกี้หน้าแตะ
ไม่ได้ล้อหมุนเลย
อ่ะทิ้งเลย
แค่แผ่วๆแล้วเนี่ย
โอ้โหทิ้งน้ำหนักเลยอ่าอ่าโอเคเดินเบาเดินเบา
เกียร์ว่างแล้วเกียร์ว่างแล้ว
อันนี้แค่ปลายเท้าโดนแล้วเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้นะ
โอ้โห limited แจมเว้ย
เต็ดแต่งเต็ดแต่งเฮ้ยคนเขาถามสำนักแต่งกันเรียบเลยตอนนี้แต่งที่ไหนอ่ะเดินเบาไปสุดเลยเดินเบาไปเรื่อยๆออกออกซ้ายด้วย
ไม่โดดนะเมื่อกี้โดด
โอ้โหเมื่อกี้หน้าเสียเลยบอกว่าเอ๊ะ
เต็ดไม่ทำงาน
รถรถกูไปทำอะไรมาไม่ขึ้น <laughs> ออกซ้ายเลยขึ้นโหดๆหน่อย โอ้เต็ดแต่งนี่ใช้ได้
เนียนเลย
แหมนิ่มเลยอ่ะ
คือเต็ดแต่งก็คือไป modify ให้มันจับมากขึ้น
จับล็อกล็อกมัน diff เลยไหม ขับไม่ได้
บางคนไปโมถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ขับไม่ได้
เหลืออีกนิดนึงเป็น diff
อืม
แต่มันยังมีคำว่าเพลาไม่ขาด เพราะมันยังลื่นได้
อืม
ถ้า diff เนี่ยไปติดบนหินเนี่ย
มันก็
ขาดเลยครับถ้าไปติดขัดนะ หมุนไปสักห้าไม่กี่วินาทีอะป้อง
ถ้าเต็ดเก้าสิบนี่ขี่บนถนนเรียบๆเร็วๆมีปัญหา
ผมก็ไม่รู้ครับไม่เคยต้องถามเขา <laughs> ติดอะไรเครื่องสี่ล้อ
เพราะว่าเต็ด
สี่ล้อเต็ด เอาเต็มที่เลยสี่ล้อเต็ด เต็ด traction เต็ดกับ traction บวกกันโอเค เต็ดกับ traction บวกกัน
สุดท้าย
ใจไม่ดีเลย
รถคันนี้ได้ยกไหมเนี่ยครับ
ยกสองนิ้วครับ
ต้องยกสองนิ้วยางใหญ่
ได้ได้
เปลี่ยนตรงหน้าเขา
เดี๋ยวลองแตะก่อนจะดูว่าเต็ดมันจะเหมือน diff ไหม มาติดแค่หู มา โอเค
หลังท้ายลอยแล้ว
ดัน อ่าโอเคหลังท้ายลอยแล้วครับอ่ะดันเลย โอ้โหเหมือน
โอ้
diff เลยโอ้โห
โห
ผ่าน เอาอีก
แน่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 
ไอ้รอบนี้ต้องห้าร้อย
เบาเบาเบา
เบาๆเบาๆเดี๋ยวจากกันเนี่ยออกซ้ายหน่อยก็ได้ เอาค่อยๆดันค่อยๆดันออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายให้มันติดขึ้นอีกอ่าโอเค โอเค เออดี
โอ้โหดิฟได้
อันนี้เตะ
ข้างหลังไม่ธรรมดา
ออกขวาออกขวาเบาๆไว้ มา
เสร็จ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 
เต็ดอ๋อเต็ดดัน นี่ไงมันจับหนักพอมันจับหนักมันจะเป็นอย่างเงี้ย ตีวงหน่อย หักมานี่ อ่าเดี๋ยวให้เจ้าของลงมาดูอุปสรรคก่อน อ๋ออ๋อระวัง อุปสรรคอันนี้ครับลงนะครับแล้วต้องขึ้นบิดตัว เบาเบาเบาใต้ท้องไม่รู้ติดเปล่า เอาผ่านละ ลงเบา เบาเบา ผ่านช้าๆ
เอาเลยใช่ไหม
พูด
มัน
พูด
ติดติดกันช้าๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันมันยาวอันนี้มันสั้นกว่านะ มันมีต่อค้ำด้วย ออกออกนี่โอเค มาพ้นพ้นตอนนี้พ้น มาบิดตัวลองเต็ดหน่อย โอ้ยลมยางนิ่มจะใส่มาอะไรเนี่ย
อ่า
สามห้าหูเออสามห้านิ่มนี่นะ ยุบเยอะดิ ออกซ้าย
อยากอยากได้ไหมครับ
ฮะ
อยากได้ไหม
หลังจากพอไหม ผ่านผ่าน บิดตัวโอ้ยช่วง
โลโก้มันยาวเนาะ
ช่วงสั้นสบายเว้ย
โอ้ยไฟไฟไฟ กลับมากลับมาพี่
อ่ะไปเลย
อ๋อไม่หน่อยไม่หน่อย
อ๋อมันมันเอียงได้
เนี่ยอันนี้ไม่ผ่าน
ฮะ
ไม่ใช่อันนี้ผ่านแต่ถึงอันนู้นมันยาวกว่านี่มันช่วงมันสั้นกว่า อันนี้ไปแบบง่ายๆเลยอ่ะ แต่อันนู้นอ่ะติด ล้อหลังนู้นยกแล้วนะระวังนะเบาๆมีตอไม้ค้ำอยู่ เบาเบามา มาฉิวเฉียดตอไม้อะมา มามา มา มามา มามาถอยอีกทีดีกว่าเดี๋ยวโดนไอ้ เดี๋ยวบาดเจ็บ อ๋ออีกทีเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหน่อยเดี๋ยวมันจะโดนไอ้เนี่ยต่อกระแทก ถอยถอย โอเคแล้วหักอีก อ่า อ่าโอเค โอเค อ่า เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิ เอาดันมา อ่าอีกนิดนึง นิดนึง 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 โอเค อยากดูระยะยืดยุบตัวเองไหม
ไม่เห็นแล้วครับ
ผ่านผ่านมาผ่าน ผ่าน แต่วีคอร์สคันนั้นติดแน่
ไม่เอาแล้ว
ขวานขวาน
นี่ไง
ขวาน ขวาน
นิดได้นิดได้
เอาแล้ว
อันนี้แขวนตั้งแต่บุกเลย
อันเนี้ย
ก็ไม่รอดแล้วถ้าเห็นอย่างนี้
อันเนี้ย
ได้นิดได้
อันเนี้ยไม่ต้องอะไรแล้วล่ะท่าทางจะต้องวิ่งอ่ะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันแขวนแล้วมันแขวนแล้วแล้ว
ถ้าทางจะต้องวิ่งอ่ะ
เดี๋ยวเกียร์มันจะไป
เอาพอพอ
พอแล้วพอ
เอาวินมาใช้งานบ้าง
มันทำเลย แค่มันกดไว้ตรงนี้
ดูแท่น slow อ่ะเดี๋ยวดู
ตัวเกียร์เอยตัวเพาหน้าเลย
เดี๋ยวดูแท่น slow ก่อน
เกียร์กับเพาหน้ากดแล้ว
อ๋อไม่โดนเกียร์
ไม่ต้องครับมันมีมันมีอันนี้อยู่มีแผงอยู่
ทำตรงนี้ อ๋อมันแผงตรงกลางพอดีเลยเจ้าของรถมาดู
อ่า
วินเลย
ไอ้นี่ดิฟหน้าพี่ดิฟหน้าได้อยู่เราหน้าหน้าลุ้นกดอยู่พี่
ดิฟหน้าดิฟหน้าที่ไหนมาใส่ นี่นี่ใช้วินแล้วใช้วินแล้ววินใหม่วินใหม่แล้วต้นไม้ไม่มี
โอ้หลาย หลายรอบแล้วครับ
นะวินไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอาวีคอร์สหลบต้นไม้ต้นนู้น เรายืมท้ายเขาดีกว่า
ยืมท้ายดีกว่ายืมท้ายมีคอสมีคอส
เออเพราะว่าเพราะถ้าเราไม่มีอะไรมาโอบเดี๋ยวคลิปออกไปยุ่ง
ครับ
วิธีการวินก็เดี๋ยวเอาวินท้ายหัวเบาเลย
เอาโอเมก้าไหมครับ โอเมก้าเอาไหม
ไม่ต้องนี่จอดจอดเลย ได้ไหม หัวบอลก็
อ๋อโอเค
อันนี้ปล่อยฟรีแล้ว ตั้งล้อตรงเลยครับ
ผมเคยลองแล้วเนี่ย โอ้หลายรอบแล้วครับ
หลายรอบแล้วนะ
ผมจะรอดไหมไม่ได้รอด
มาแม่มานี่กัน ข้อดีของวินที่มันเป็นวินเชือกนี่นะ ข้อดีนะครับก็คือหนึ่งจับด้วยมือเปล่าได้สองก็คือเวลาเราปล่อยฟรีเนี่ย สลิงมันไม่ฟู นะครับถ้าเป็นสลิงเนี่ยแล้วปล่อยอย่างเงี้ยมันฟูมันต้องดึงให้ตึงตลอดตอนนี้ก็คือ มันดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ใช้มือดึงได้นะครับ แต่ถ้าสลิงมันก็ยาวนานกว่าเป็นสิบปีสิบกว่าปีแต่ถ้าแนะนำซื้อซื้ออย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้ามันเปื่อย ขาดก็ต่อได้นะครับแล้วก็ มันไม่ฟู ถ้าฟูแล้วเวลาวินแล้วมันมันปีนเกลียวกันอ่ะสลิงจะคดนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ๆใช้งี้สบายมือนะครับอ่ะเกี่ยวเลย แล้วก็ ถอยห่างๆผมไม่รู้ว่าหูใครจะหลุดก่อน ไอเนี่ยบางใจเลย
บางไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้ลาก
โอเมก้ามีอะไรอีกนี่วันนี้ครับกล้องโอ้โหไปสักไกลเลย กล้องมันกลัวตายก่อนเลยบอกให้ไปไกลๆมันหลบก่อนเลย
ใช้งานไม่หนักไงใช้ใช้มอเตอร์โฮมเลย
แล้วต้องดูความแน่นนะครับอย่างเงี้ยไปไม่ได้เห็นไหมเนี่ย ก็ต้องพกโอเมก้าอีกนะครับ เจ้าของเอามาปะเนี่ย
เอามา
อ่าเอามามี ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ก็ต้องดู
โอเมก้าไหมครับ
อ๋อเนี่ยเขาเขามีแล้ว
แต่พอครับถามนอกประเด็นนิดนึงถ้าเราเอาคล้องตรงนี้แล้วเราคล้องกับตัวมันไม่ได้
ครับ เอออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เออไม่แนะนำดีกว่านะครับมันอาจจะได้นะแต่ว่าไม่แนะนำนะครับ
นี่อะไรครับ ให้กันหนึ่ง
อ่าโอเค โอ้ไม่พออีกอันนี้ใส่เข้าไปก่อนเลยพัน พันสองรอบเลยเนี่ย โอ้งั้นต้องโอบมานี่เลยไหม โอบโอบโอบมาข้างล่างเลย นี่เดี๋ยวจะหลุด พันสองรอบเลย เนี่ยโอเมก้าเนี่ยมันต้องมีหลายเบอร์เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ นะครับ อันเนี้ยเห็นไหมไม่ได้อีก
นี่
อุปสรรคพวกนี้ก็เยอะอ่านี่ก็เลย
ตรงนี้เลยก็ได้
อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าหลุดอ่ะมาอ่ะถ่ายคลิป เดิน สิ่งที่กลัวหลุดอันนั้นไม่กลัวหลุดกลัวนี้หลุด อ่ะวิน แล้วขึ้นไปเบรกก่อนนะ เบรกเบรกเท้าแล้วหันหลังก็ได้ กี่ว่างกี่ว่างเดี๋ยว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  กี่ว่างโอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยวลุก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  ระวังระวังจะวินแล้ว วิน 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 อ่า อ่า กิน
สนับสนุนโดยยางฮันกุกไดนาโป เอ ที ทู โดยบีคอมการยางจังหวัดลำปาง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง